I am not always you, and you are not.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการชลบุรี สามร้อยหกสิบ องศา และสถานที่ท่องเที่ยวที่พร้อมจะนำเสนอในวันนี้ก็เป็นทริปวันเดียวค่ะ เราจะไปกันที่เกาะสีชังชลบุรีค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถขึ้นเรือได้ที่ท่าเรือเกาะสีชังนะคะ ซึ่งเรือจะออกทุกชั่วโมงค่ะ ใช้เวลานั่งเรือมาประมาณ สี่สิบห้า นาที ก็จะเห็นเกาะสีชังอยู่ข้างหน้าแล้วล่ะค่ะ เมื่อขึ้นมาบนเกาะในจุดแรกสำหรับผู้ที่รักการทำบุญพลาดไม่ได้สำหรับศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ จากจารึกของชาวจีนโบราณนั้นเชื่อกันว่าเจ้าพ่อเขาใหญ่งอกออกมาจากหินเองตามธรรมชาติเมื่อหลายหมื่นปีที่แล้วค่ะ และด้านบนก็ยังมีรอยพระพุทธบาทจำลองที่ถูกอัญเชิญมาจากประเทศอินเดียในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ มาถึงเกาะสีชังแล้วนะคะ ก็ต้องมาถ่ายรูปที่สะพานอัสดาง สะพานไม้สีขาวที่ยื่นไปในทะเล สะพานแห่งนี้ถูกสร้างในพระราชวังพระจุฑาทุตราชฐาน ซึ่งในอดีตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างขึ้นด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธ ทรงคลายจากอาการพระประชวรค่ะ นับว่าเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายและน่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะเวียนเข้ามาสัมผัสกันได้ แล้วจะได้รู้ว่าที่นี่มีอะไรอีกเยอะให้คุณเข้ามาค้นหาค่ะ